ถึงบ้านพลายสยามแล้วนะครับ มะนาวป่า
27
27 ทวนเลย
สุดยอด
ฮะ
ทวนเลย
เออ
บัตรเอาเนื้อ
มาไปแต่สามทุก
เน้นเนาะ
เออไปสามลบอันสอง 27
แม่นบ่
โอ้อย่าง
โคยวง
ดี
ไปแต่ไป
ถึงบ้านพลายสยามแล้วนะครับแม่นี่ครับผม อายุมานา
12
12แล้วไทย
ไทยมา16 17แล้ว
16 17แล้วทำไม
ไทยเป็นพี่
อ๋อ โอ้12เราออกขนาดนี้แล้วนะ
เออ
12เองนะเลย
ก็หุ้มดี
ฮะ
หุ้มงาดี เลยก็หุ้มงั้นนั้นไม่เสมอหรอก
หุ้มนะ
เออเอาอย่างก็กินอะไรไม่ได้
อู้อะไรโอ้เพิ่มบะหุ่มไอเนาะ
เนาะไหม
ค่อยดี
ไอเจียงไอปะแกล
เนาะ
ไอเจียงไอแก้วก็
แม่ไหนถ่ายคลิปอ่ะ
แล้วโทรศัพท์
โอ้
เย็นเบญญาภา
ของไม่เป็นหมดเลยเหรอ
เอาเช็คดู
เดี๋ยวดูสิ
ดูที่ตาลาย
เดี๋ยว
มันได้ไล่ตาม
แม่วงเดือนภูพานถึงสถานใจไทยทั้งสอง พลายสยามควานเปี้ย12มัดแม่เบญญาภา
เลื่อนลงล่างอีกนิดนึงดูดีมันไม่ใช่ติดกันเลยมัน ไทยๆนะเห็นไหม แต่งสอง
แต่งสองแม่เบญญาภา ออเดอร์ของแม่เบญนะครับผมหมดเลย เป็น
ย่า12ไทยไทยแต่งสอง
ยาเท่าไหร่
12
ขอบคุณแม่เบญญาภาครับผมที่เมตตายา12มัด ให้พลายสยามแล้วก็ไทยๆด้วยนะครับแตงโม2ถุงครับแตงโมก็อยู่นี้ครับผมขอบคุณแม่เบญญาภามากๆครับไทยๆอยู่นู้นนะครับอยู่ฝั่งนู้นนะครับแม่เบญครับผมฝั่งนู้นนะครับ ขอบคุณมากครับแม่เบญขอบคุณครับ โอเค สุดท้ายแล้ว นี่นะครับมาพามาชม พลายสยาม12อายุ12ขวบโอ้โห
อันนี้เลย
กำลังวัยรุ่นเลยฮะนั่นเนาะ
โยกเหมือนกันอีก
คร
พอแล้วพัอแล้วพอแล้ว
บขอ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  <laughs> อ่ะขอขอขอก่อนอ่ะขอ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 สวัสดีครับกันเร็ว
ถ้าเปียมันอยู่มันออกเสียง
บ่
อืม
ครับกันเร็วเสียง ครับกันเร็วเสียง เออ เออ ครับเสียงดังๆ เสียง เออเอาป้อนอะแตงโมนะครับแตงโม
อะไรของพี่เปียะของไทยไทย
ไทยๆบ่
อืมไหนเอายาอะไรให้มัน
เอาหญ้าเออเอาหญ้าเอาโยนหญ้าให้หน่อย
เดี๋ยวเพียจะอันนั้น อันนี้
อ่ะครับกันเร็วครับเสียงเร็ว เออ
ดัง
ดังๆ
โอเค
เออ เออเสียงออกเหมือนกันด้วยเนาะ
ลืมกละไม่ได้หรือไม่ไปป้อนไหมให้มันมีเป็นดูดียังไง นู้นไทย
งานยาวมาก12 ขวบใช่ครับแม่เบนครับผม น้องสยามชื่อสยามบ่
อืมคือสยาม
น้องสยามนะครับผมใช่ครับแม่เบนมาส่งให้เรียบร้อยนะครับผมเดี๋ยวแตงโมก็ฝากไว้เลยนะครับให้ไทยๆนะครับไทยๆอยู่ฝั่งนู้นนะครับแม่เบน
อยู่น้ำสระ ยังเข้ากันไม่ได้
ยังเข้ากันไม่ได้นะครับแม่เบนครับอยู่คนละฝั่งกันก่อนนะครับอันนั้นพี่ไทยๆนะครับผม
อยู่เริ่มที่จะ
พี่ไทยๆอยู่ฝั่งทางนู้นนะครับผม ห่างกันก่อนนะครับกับพี่ไทยๆนะครับ
ต้องใช้ความสนิทสนมก่อน
ใช่ ตอนนี้เรายังอะไรกันไม่ได้นะครับ แล้ว12อย่างนี้มันออกงานได้ไหมนี่
ได้หมดแล้ว
ออกงานได้แล้วเพราะว่า
นี่นะ
เออ
เออก็ใส่เย้งออกอะไร
ใส่แยงออกได้เลย
เออ
อืม
ป๊าด
ไม่เล่นงานเลย ไม่เล่นโตเลย โตตาหนูตาได้ยังนี่
ฮะ
ดูตาห้องเด้
ของอาจารย์
จ้า
อ๋อจะ
อาจารย์ผู้ภาคใต้
ช้างให้นั้นนะ
อืม
เม็ดอ่ะ
อาจารย์น่ะเออก็เลยที่เขา
เออไอ้คือ
เออ
อืม ขนาดยังไม่จ่ายเงินเขาให้เอาช้างมาก่อนเลย
แล้วก็ ดู
<laughs> เกลอเน่า
ดึงแล้วดึง
นี่
อืม
อยู่กับไทยอยู่กับไทยกับพายสยามนะครับผม แล้วก็ได้ยิดิง
อันไหน
อะไร
เสร็จแล้วทุกคน
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สนใจ
ไอ้บ้านไอ้
บ้านขัด
อันนี้บ้านอะไรนะเขาเรียกว่า
อันนี้บ้านตะกลางครับหมู่บ้านช้างครับ
ตากลางครับผม
บ้านกระโพ
กระโพใช่ครับ
ครับผมอยู่ตรงไหน
ครับตรงไปเลยครับพี่ตรงไปเลยครับตรงตามทางถนนดำนี่เลยครับ
ตรงไปเลยไม่ต้องเลี้ยว
เหรอ
ผมครับผม
ไอ้บ้านไอ้ สุรศักดิ์มะลิงาม
สุรศักดิ์มะลิงาม สุรศักดิ์มะลิงามกระโพงใช่ไหมครับเขาบอกอยู่กับกระโพง
ใช่ใช่
ครับพี่ไปตรงกระโพง
ต้องตรงเลยใช่ไหม
ตรงไปเลยครับพี่
ไม่
ครับผม
ตาม
ต้องสนใจเลย
ครับผมตามถนนดำเลยครับผม
อ๋อ พอดีเคยวิ่งเข้ามาแต่ทางเออพอดีวันนี้วิ่งเส้นนี้
ทางนู้นทางอ๋ออันนี้ ใช่ครับครับ
ไปไกลไหมครับ
ประมาณ 3 โล
3 กิโลครับพี่
อ๋อขอบคุณมากครับ
สองหมู่บ้านครับผม
โอเคครับ
ไปถึงก็จิ้มหน้าแล้วก็
ครับผม สยามน้องสยามครับ สวัสดีครับก่อนเร็ว สวัสดีครับก่อนน้องสยามเร็วครับก่อนเร็ว ครับก่อนเร็ว สวัสดีครับเสียงด้วยเสียงดังๆ เออ ยอนตื่นมือมัดป๋า
โอ้
นั่นนะ
ยอนเลยมองเกลี้ยง
ฮัลโหล ไปไหนกันเนี่ยงานนี้
คุณยายนะครับผม น้องสยามนะครับผมน้องสยาม มาก็มาเห็นกับตานะครับโอ้ น้องน่ารักนะครับผม
ทำงานทำงาน
น่ารักมากๆเลย
เอาบ่ตามนั่น อันนี้ยายยายครับยาย เด็ดไหมเด็ดไหมยาย
ฮะ
ใช่เยอะ
เออแต่ทำไมไม่เนอะ
<laughs> อยู่กับน้องสยามนะครับผมเพิ่มเติมได้นะครับผม
บอกยายว่าเมียไหม
อืม
เด็ดป้าตัวโต
เข้ามาพูดคุยกันได้นะครับคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะคร
บอกยายว่าเมียไหมเด็ดป้าตัวโตั
บ ยังไงอยู่กับน้องสยามนะครับแม่ๆครับผม น้องสยามอายุ12ขวบนะครับโอ้12ขวบงายาวขนาดนี้เลยเหรอ
คนรักษาดี
เห็นแล้วก็ ตกใจเหมือนกัน น่ารักนะครับโอ้
ไปปุ๊บ ดังแล้วเนาะคนมวน